Hello, welcome back to my YouTube channel NV NeoVerse วันนี้เรามาพบกับรถรุ่นใหม่ล่าสุด 2025 All-New GTV รถที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ บทนำ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง NV NeoVerse ช่องที่นำเสนอเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆ รถเปิดตัวล่าสุดพร้อมรีวิวแบบจัดเต็มครบทุกมุมมองสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์ที่กำลังสร้างกระแสแรงมากในตลาดโลก นั่นก็คือ 2025 All-New GTV รถรุ่นใหม่ที่ทั้งดีไซน์และเทคโนโลยีถูกอัปเกรดครั้งใหญ่ ถือเป็นเจเนอเรชันใหม่ที่หลายคนรอคอย วันนี้เราจะพาคุณไปดูแบบละเอียดยิบ ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกภายในเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนความปลอดภัยราคารวมถึงความคุ้มค่าแบบเต็มๆ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณกำลังคิดว่าจะซื้อรถใหม่ หรืออยากรู้ว่า GTV รุ่น 2025 นี้มีอะไรเด็ดบ้าง คุณมาถูกวิดีโอแล้วครับ ตอนที่ 1 ภายนอก Exterior Design 2025 All-New GTV มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน ใช้ภาษาการออกแบบที่ทันสมัยกว่าเดิม มีความสปอร์ตหรูผสมความดุดันอย่างลงตัว 1.1 ไฟหน้าแบบใหม่ Full LED Matrix ดีไซน์คมเฉียบสไตล์สปอร์ต ปรับลำแสงอัตโนมัติ มีระบบ Adaptive High Beam ให้ความสว่างมากขึ้นกว่าเดิม 30%ไฟหน้าใหม่ทำให้เวลามองจากด้านหน้าจะรู้สึกว่ารถคันนี้มีความดุดันแบบพรีเมียม ดูแพงและทรงพลังขึ้นมาก 1.2 กระจังหน้าแบบแอโรไดนามิก ขนาดใหญ่ขึ้น อากาศไหลผ่านดีขึ้น ลดแรงต้านลม เพิ่มประสิทธิภาพความประหยัด ดีไซน์กระจังหน้าทำให้ภาพรวมของรถดูล้ำยุคคล้ายรถระดับหรูราคาแพงจากยุโรป 1.3 เส้นสายตัวรถสไตล์ fastback ด้านข้างใช้เส้นสายแบบโค้งมนผสานกับความคม ทำให้ตัวรถดูยาวและสปอร์ตมากขึ้น เหมือนรถครอสโอเวอร์ผสมรถคูเป้ 1.4 ล้ออัลลอยขนาด 19 ถึง 21 นิ้ว แล้วแต่รุ่นย่อย ดีไซน์ลายใหม่ น้ำหนักเบาขึ้น ช่วยยึดเกาะถนนได้ดี 1.5 ไฟท้าย LED light bar เต็มแถบ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบลากยาวเต็มความกว้างรถ ทำให้มองเห็นเด่นชัดมากในตอนกลางคืน 1.6 ค่าสัมประสิทธิ์แรงลม แอโร ดีขึ้น ลดค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน ช่วยประหยัดพลังงาน รถขับแล้วเงียบขึ้น สรุปภายนอก เรียกได้ว่า All New GTV 2025 คือรถที่มีดีไซน์หรูล้ำสไตล์สปอร์ตผสมแฟมิลี่ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเหมาะกับทุกวัยอย่างแท้จริง ตอนที่ 2 ภายใน Interior Design เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมและทันสมัยแบบรถยุคใหม่อย่างเต็มตัว 2.1 คอนโซลกลางแบบดิจิตอล cockpit หน้าจอขนาดใหญ่สุด 15.6 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto แสดงผล 4K มีระบบสั่งงานด้วยเสียงแบบใหม่ AI Smart Voice 2.2 หน้าปัดคนขับดิจิทัลเต็มรูปแบบ 12.3 นิ้ว ปรับโหมดการแสดงผลได้ มีโหมดสปอร์ต โหมด Touring โหมดมินิมอล 2.3 วัสดุพรีเมียมรอบห้องโดยสาร หนังนุ่มพิเศษ Nappa Leather ตกแต่งลายคาร์บอน โครเมียม ไม้พรีเมียมตามรุ่นย่อย ไฟ Ambient Light 64 สีรอบคัน 2.4 เบาะปรับไฟฟ้าเต็มระบบ ปรับได้ 10-14 ทิศทาง ระบบดันหลังไฟฟ้า ฮีเตอร์บวกระบายอากาศ เบาะหลังพับ 60 ต่อ 40 เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ 2.5 ช่วงเบาะหลังที่กว้างมาก เหมาะสำหรับครอบครัว ระยะเหยียดขาดีขึ้น ผู้โดยสารสูงเกิน 180 เซนติเมตร ก็ยังนั่งสบาย 2.6 ระบบเครื่องเสียงรอบทิศทาง ลำโพง 10-16 ตัว ระบบเสียง 3D Surround เบสชัดเสียงใสคุณภาพระดับ high-end ตอนที่ 3 เครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อน Performance 2025 All-New GTV มีให้เลือกหลายระบบขับเคลื่อนตามตลาด เช่น 3.1 เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบใหม่ กำลังสูงสุด 180-220 แรงม้า แรงบิดดีขึ้น เน้นความประหยัดและกำลังตอบสนองที่ดี 3.2 ระบบไฮบริดรุ่นใหม่ อัตราสิ้นเปลืองดีเยี่ยม วิ่งในเมืองแทบไม่กินน้ำมัน ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าทรงพลัง 3.3 ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD เกาะถนนดีมาก รองรับการขับในพื้นที่ลื่น เหมาะสำหรับสายท่องเที่ยว 3.4 โหมดการขับขี่หลายโหมด Eco Normal Sport Snow Comfort 3.5 การเก็บเสียงดีขึ้นกว่าเดิม ฉนวนใหม่ ลดเสียงลม ลดเสียงจากพื้นถนน สรุปสมรรถนะ รถรุ่นนี้ขับสนุกตอบสนองไวแต่ยังใช้น้ำมันน้อยนิ่งเงียบและมั่นคงกว่าเดิมชัดเจน ตอนที่ 4 เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย 4.1 ระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติ L2 บวก ควบคุมพวงมาลัย เบรกอัตโนมัติ รักษาระยะห่างรถด้านหน้า เตือนออกนอกเลนบวกดึงรถกลับ 4.2 กล้องรอบคัน 360 องศา ความละเอียดสูง มุมมองเสมือนจริง 3D 4.3 เซ็นเซอร์รอบคัน 12 จุด 4.4 ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ AEB 4.5 ระบบตรวจจับคนเดินถนน and รถจักรยาน 4.6 Blind Spot Monitor 4.7 ระบบช่วยจอดอัจฉริยะ Auto Parking ตอนที่ 5 ราคาจำหน่าย Estimated Price ราคาจะต่างกันตามประเทศ แต่ราคาเปิดตัวช่วงต้นคาดอยู่ที่ เริ่มต้นประมาณ 28,000 ถึง 32,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1 ล้านถึง1ล้าน2แสนบาทไทย ตอนที่ 6 ความคุ้มค่า Value for Money 2025 All-New GTV ถือว่าเป็นรถที่ ดีไซน์หรู เทคโนโลยีเยอะ ระบบความปลอดภัยจัดเต็ม ขับดีประหยัด ราคาคุ้มค่ามากเมื่อเทียบคู่แข่ง เหมาะสำหรับทั้งคนโสดครอบครัวและคนที่ต้องการรถหล่อๆที่ดูแพงแต่ราคาไม่แรงเกินไป ตอนที่ 7 สรุปทั้งหมด 2025 All-New GTV คือรถที่ยกระดับแบรนด์ไปอีกขั้น มันคือรถที่ผสมผสานความสวยความล้ำความคุ้มค่าและความปลอดภัยได้ยอดเยี่ยม ถ้าคุณกำลังมองหารถรุ่นใหม่ปี 2025 รุ่นนี้ต้องอยู่ในลิสต์ที่คุณควรพิจารณาอย่างแน่นอน Ending ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดซับช่อง NV NeoVerse ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ